ออกกันมากเหลือเกินครับ ไหนคนไหนเกิดวันนี้ไหนยกมือหน่อยเด้ นี่ ขอบคุณครับน้องเบล
พระจอมรัฐฉัตรดิรกผู้ปอง ปก ปวงราช ดับทุกเข็น
ให้ตายเถอะ
ลำเค็นไม่ขาด ประทับ บนอาจอายสูร
องค์ราชธิดา มีสุข เกิดเป็นลูกจอมราชสดใส สง่าแสงเดือนที่สาดนั้นมีอำนาจนำหนุน
องค์ราชบุตร เพทาย ก็ เป็นชายชะกัน
สุดยอด
นิสัยของเรา หนุ่มเจ้าสำราญอยู่ใน วิมานอบอุ่น
มานั่งข้างที่ผมนี้ไพฑูรย์เกิดใน ตระกูลผู้กล้า ฝีมือก็นำล้ำหน้า ชื่อเสียงแกล่งกล้าหอมกลุ่น
มีช้างสามเสียน ห้อยคอ เสด็จพ่อ มอบให้เป็นสิ่งสำคัญ ยืนยันไว้ ไม่เคย มีใครเคืองคุณ
ชื่อเสียงกึกก้อง ร้องประกาศสมกับเป็นราชนิกูล
ให้ตายเถอะ
นามผมประยุทธ์ละวิทย์
เฮ้ย ชื่อนี้จริงปะเนี่ย
จริงเลยทำไมอ่ะ
ชื่ออัปมงคลไม่น่า
โอ้โห
อย่าไปร้องอย่างนั้นเลยเปลี่ยนใหม่
ถ้าเปลี่ยนต้องเสียเวลาไปอำเภอเนี่ยเวน ไม่ได้เหรอ
ไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนใหม่
ชื่อเขาคล้องกัน
ไม่ห่าง
ชื่อดีๆหน่อย
นามผมประวิตรละยุทธ์นะ
โอ้ย มันต่างกันตรงไหนเนี่ย
ก็สลับไงเอาไว้ข้างหน้าไว้ข้างหลังไง
หายชื่อน่าจับขังจังเลย
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
แล้วแต่
เอาในเรื่องลิเก
ไอตัวที่แล้วใครเล่นเป็นตัวกูวะ
ไม่มี แต่งหน้าเหมือนบรรหารจังเลยวันนี้ เอาร้องไป
ตัวผมประยุทธ์ละวิทย์
อยากจะย้ำ
เป็นคนสนิท ราชบุตร รับใช้หน่อเนื้อ เหนือมนุษย์ พระสูงสุด ไอสูร
ขอเดชะ พระราชา เรื่อง ตำราโบราณ
มารถไฟด้วย
จะถึงกำหนดโอรสไม่นานเชื่อคำโบราณมีลุน ไม่เกิน20 ชันษา จะได้ กลับมา รวมบุญ
ถวายพระโคมเสด็จพ่อด้วยพระเจ้าค่ะ
ถวายพระโคมพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขทุกคน
ถวายพระโคมพระเจ้าค่ะ
เพทาย
นี่ถามจริงๆเถอะ ไอ้คำที่พระประยูรวงศ์เขาพูด20 ปีจะพบพี่ที่แท้จริงของเราพี่เชื่อไหมว่าจะเป็นความจริงนะฮะ
ไพฑูรย์หมอดูเป็นคู่กับหมอเดา ดูหน้าที่เนี่ยน่าเชื่อถือหรือเปล่าฮะดูหนวดยังไม่เท่ากันเลยแต่ละข้างดูดิฮะ
รับรางวัลน้องบิ๊กรับรางวัลก่อนครับ
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
เชิญครับ ขอบคุณมาก
ไอ้โดดปริงเดี๋ยวไปคุยด้วย
รับรางวัลครับผม
เรียกเสียหนวดเลยเฮ้ยและร้านปลาโป่งนี่เขาไม่เปิดไฟให้ปลาทีไง
ไม่ใช่ backdrop
อะไรนะ
backdrop
อ๋อ backdrop
backdrop วันเกิดวันเกิด
อ๋อวันเกิด
หายพูดซะเสียเลยร้านปลาโป่งครับ
พูดถึงร้านปลาโป่ง
กูไม่รู้
ทำไมอ่ะ
เวรกรรม
ทำไมอ่ะ
พอตกเย็นก็รีบสูบกันแล้ว
เออ
พอสูบเสร็จปุ๊บตกกลางคืนปลาซะให้แตกสักอีกเอา
เอางั้นจะเรียกร้านปลาโป่งไงเรา
ใช่
น้องบาส
เอารางวัลของใครครับ
ไป
ขอเวลาสักครู่นะครับ
ด้วยครับขอบคุณครับ
เวลาสักนิดครับสำหรับฉากนี้นะครับ
ขอเวลา ขอบคุณความรักความเมตตานะครับ
ครับ
อ่ะมาครับ
ถ้าโดน
วันนี้มันเกิดน้องเบล
ไอ
วันเกิด
ด้วย ครับ
ไอ้คนไม่ได้เกิดพวดไปก่อนกูอีก ไอ้คนเกิดแล้วนั่งตาห้อยไปเถอะ
เอาวางเลยแบบนี้ครับขอเวลานิดหนึ่งครับฉากนี้นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
คอยร่ำคอยรวย
สวัสดีครับขอบคุณครับเลยครับ
ลังไหลกันมาเลยนะครับอย่ามัวแต่นั่งลังเล เพราะความลังเลนี่คือความอดอยากของเบลเลยแหละวันนี้ ขอบคุณครับ
ขอให้น้องนะครับ
เอารางวัลใกล้ครับดูด้วยครับด้านหน้า
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
เวทีนะครับ
รางวัลจากคุณผู้ชมทุกท่าน
ครับขอบคุณครับ
และก็ขอบคุณแฟนคลับน้องเบลนะครับวันนี้รางวั
ครับ
ลคงมีเยอะเนาะกำลังใจมากมาย
ขอบคุณครับ
ครับผม
โอ้
เฮ้ย
คณะนู้นเล่น
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่รู้เลยนึกว่าทักทายกู
คนละที่กันไม่เกี่ยวกัน
ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอร่ำให้รวยนะฮะ ขอบคุณสำหรับรปภ.วัดไผ่แต่นะครับ
ทำไมครับ
จำเบลได้พอเปิดกระจกมาจำเบลได้เอ้ยวันนี้เบลวันเกิดนะอะไรอย่างงี้โน่นหายโบกให้กูไปจอดแม่งหน้าเมนนู่น
เหรอ
ก็เขากักไว้ให้แล้วไง
เข้าใจกักให้กูด้วยนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวช่วยน้องเบลถือของเดี๋ยวมาขนมเค้กมาเบล
ขอบคุณครับ ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับมีความสุขมากๆ
ครับ ขอเวลาสักครู่นะครับวันนี้วันก็วันสำคัญ
โอ้โหมีเป๊ปซี่ด้วยขอบคุณครับ อันนี้ห้ามกินนะจะเอาไปใส่บาตรพรุ่งนี้ ใส่บาตร
ได้เลยเขาไม่กิน
หลวงพ่อที่วัดแถวบ้านชอบเป๊ปซี่
อ๋อ
ขอบคุณครับ ก็วันนี้มาแล้วพรุ่งนี้ตามให้กำลังใจอีกนะครับพรุ่งนี้
ที่ไหน
พรุ่งนี้เล่นไหนนะ พรุ่งนี้อยุธยาลาดบัวหลวงวันเกิดเบลอีกวันเบลเกิด2
ลาดบัวหลวง
วัน
คนอะไรเกิดวันสองวัน
เอาผมเกิด2 วันพี่
นี่เกิด2 วันได้ยังไงอ่ะ
เอาก็วันนี้21ใช่ไหมล่ะ
เออ
หัวกูออก แต่ว่าตัวกูอะไปออกเต็มๆเลยพรุ่งนี้
โอ้
ไม่รู้ไงแม่กูคลอดอย่างละครึ่งอะ
ไร้สาระพรุ่งนี้นะรีบไปกันนะครับผม
ทำไม ครับผม
พรุ่งนี้วันเกิดผม
อะไรมึงจะบ้าแล้วพี่ติมึงเกิดเมษา
เอาทำไมล่ะก็พรุ่งนี้วันเกิดกูแล้วกูเกิดอีกทีครึ่งหนึ่งเกิดเมษาทำไมอ่ะ
โอ้แม่พี่เขามีทนขนาดนั้นเลยนะ
ไอ้นี่แม่มึงห่างมาหลายเดือนมากนะพี่ติ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สำหรับพรุ่งนี้ครับแสดงที่วัดโพประสิทธิ์นะครับ
ขอบคุณครับ
ตำบล พญาบันรีนะครับพี่น้องอำเภอลาดบัวหลวงนะครับอยุธยาครับพี่น้อง
ครับ ครับ รีบให้นะ แก้วยังมาไม่ถึง
แก้วคือใครอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เมียกูเนี่ย
แก้ว
อ้าว
เดี๋ยวเขาเม้มไว้ไม่ได้ขอบคุณมากครับ
เมียเขาชื่ออะไรนะ
น้องแก้วน้องแก้ว
แก้วแก้ว
อะไรที่สอนรามบอกออกัสอะไรอ่ะ
ออกัสนั่นเมีย เมียเป็นบางเวลา
อ๋อ
ไม่อะไร
ไม่จริงเหรอ
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับขอให้ร่ำให้รวยนะฮะ
ครับ
ไม่เป็นไร ลองหันให้พวกมันนั่งรอเรามั่ง
และเดือนนี้เกิดหลายคนนะ24ก็น้องนิว 28ลุงป๊อกนะครับลุงป๊อกป้าพ่อเกิด28ใช่ไหม
ครับ
ใช่ใช่วันที่28วันเกิดป๊อก
รีบบอกรีบไปกันนะเดี๋ยวไปทอดผ้ากันไม่ทันนะ
ครับ วันเกิดวันเกิด
ทอดผ้าแบบทำบุญไง
อ๋อ ทอดผ้าทำบุญ
ทุกวันนี้นะไม่แต่เงาก็ไม่เห็นข่าวข่าวก็ไม่ได้ยินเลยว่าเสด็จพี่อยู่ที่ไหน นี่ ถ้าเกิดจะให้ง่ายๆนะ ก็เปิดตำราดูเสด็จพี่ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าอยู่แผ่นดินใดไปตามกลับมาก็จบไปแล้ว
โยน
ว่าอย่างไง
แน่ ก็อย่างที่ราชโอรสเขาได้กล่าวเอาไว้ว่าถ้ารู้จริงว่าอยู่ที่ไหนก็ไปตามตัวเลยเสียเวลาเปล่าๆ20 ปี
เงียบไปเลยไอ้ประยุทธ์
พระประยุทธ์
เรียกท่านก็ได้
เพื่อนกันไงเพื่อนกันโหน
เพื่อนกัน
เราประยูนเขาประยุทธ์กูรอเรียกคำนี้มานานแล้ว
ประยูนประยุทธ์
เออ
อย่ามายุ่งกับกูแล้วกันกูเศรษฐา
เฮ้ย
มึงก็ไม่ต้องมายุ่งกับเขา
เศรษฐาเนกลาภ
อ๋อ
ทำไมมีไงโยนมีอะไร
ถ้าจะให้ทำถึงขั้นนั้น คงจะเกินความสามารถของหม่อมฉันพระประยุรวงศ์พระเจ้าค่ะ กระหม่อมฉันเพียงนำวันและเวลาประสูติของพระราชโอรสองค์โต มาคำนวณและก็ทำนายตามตำรับตำราแต่โบราณ ผลที่ได้ก็ตามที่กระหม่อมฉันได้กราบทูลพระองค์ท่านไปพระเจ้าค่ะ
รู้ไม่จริงแล้วเบี่ยงบ่ายมากกว่านี่ไม่ต้องเปิดแล้วตำราเนี่ยอยากดูดวงชะตาใช่ไหมนี่เลยนู่นไปวัดไผ่แตข้างหน้าปากทางเขาว่างอยู่ตรงไหนว่างปูเสือรับจ้างดูดวงไปเลย น่ารำคาญพูดทุกวันทุกวัน
แม่นจริงเปล่า
แม่นสิวะ
แล้วบอกแม่นแม่นแม่นขนาดเล่นไผ่แต่มึงไปทำไมบ้านเบิก
กูไปดูบ้านพักหมา เขามีบ้านหมาพิการอยู่ลพบุรี
อ๋อไปดูบ้านพักหมา
แล้วมึงเห็นได้ไง
เอาเห็นดิ
มึงไปยังไงอะ
ไปส่งไอ้ตี
พ่อเรา
ไปส่งบ้านพักหมานั่นเนี่ย หายเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยโทรมาอวยพรกู
ไปทำบุญ ว่า
บอกกำลังนั่งกินอาหารที่ชอบอยู่
กินอะไรอ่ะ
อาหารเปียกหมา คนบ้าอะไรแดกอาหารเปียกหมาไม่ครบหรอก
เจไทยไพฑูรย์
พ่อ อย่าไปเชื่อมากพี่เจ้าค่ะ
พระประยุรวงศ์เขาเป็นหัวหลวง
เอาไว้ไปบางของเราบ้างเดี๋ยวท่านเนี่ยจะหนาว
เออ
แต่การนี้
จัดการมาที
ถามจริงๆเธอนวลหรือปิงเนี่ย
หนวดเขา
จำไว้นะยุน
ว่าไง
เจอกันที่ไหนเป็นศัตรูกันที่นั่น ทูลลาพระเจ้าข้าฝ่าบาทอย่าให้กูเจอมึงข้างนอกนะมึงเจอกูแน่
ไป
แล้วช่อดอกไม้กูอะ
ไม่
ช่อดอกไม้กูอะ
ก็นี่ไง
มึงขโมยอ่ะ
เฮ้ย
ช่อดอกไม้กู
ไอ้ห่าของเด็ก
ลุงเบลลุงเบลพ่อลุงตายเหรอ
ขอโทษลูกเหี้ยเด็กด่าไปเถอะ
เอา ต้องขอโทษแทนลูกชายของเราด้วยพระประยุรวงศ์ วันนี้